พี่จุครับ
พี่จุอ้าวพี่จุ เล่นงี้อีกแล้ว ยังไง
แล้วก็นะครับบอใบไม้งองูนะครับสองแปดห้าห้าสงขลาเลื่อนรถด่วนนะครับบอใบไม้งองูสองแปดห้าห้าสงขลาเลื่อนรถด่วนด้วยนะครับตอนนี้นะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับที่เกิดขึ้นกับเรานะครับ
ที่คันแดงนะครับแอมหมุนนะครับรันแรกที่แอมหมุนนั้นเกิดจากพี่จุนะครับ speed ช้ามากนะครับช้ามากนะครับฉะนั้นแข่งใหม่ครับไม่นับครับแข่งใหม่รอบแรก พี่จุนำเหมือนเดิมครับแข่งใหม่ครับแข่งใหม่ แข่งใหม่นะครับแข่งใหม่ ผิดครับแขกผิดผิดครับพี่จูต้องนำครับพี่จูต้องนำนะครับ วิ่งไปเลยไปก่อนนะครับ อ๋อวิ่งไปเลยนะครับรอบนี้ รอบนี้นับเป็นรอบของการแข่งรอบที่สองไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับรอบนี้ถือว่าเป็นรอบที่สองนะครับรอบนี้ถือว่าเป็นรอบที่สองนะครับเพราะว่ารอบแรกยังไม่วิ่งนะครับถือว่าแข่งใหม่ครับแต่รอบนี้ครับคนที่วิ่งดีกว่าครับคันสีแดงครับสำหรับแอมนะครับนำไปก่อนครับหนึ่งรอบครับ เดี๋ยวดูอีกหนึ่งรอบครับเดี๋ยวดูอีกหนึ่งรอบ